แรงงานนายจ้างกว่า 3,000 คน ตัวแทนจาก 24 บริษัทรับเหมาช่วงไทย รวมตัวเดินเท้าแสดงพลัง ยื่นหนังสือร้องขอความเห็นใจเจ้าของโครงการพลังงานสะอาด จี้ผู้รับเหมาใหญ่ต่างชาติจ่ายเงินค้างค่างวด ขณะพ่อเมืองชลบุรีส่งตัวแทนรับเรื่องร้องทุกข์ จากกรณีที่สหพันธ์ผู้รับเหมาโรงกลั่นท็อปโครงการพลังงานสะอาด โรงกลั่นน้ำมันในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ที่เกิดจากการรวมตัวของ 24 บริษัทผู้รับเหมาช่วงไทย ได้ร่วมกันแถลงถึงผลกระทบที่เกิดจากการจ่ายเงินงวดของผู้รับเหมาหลักที่ล่าช้าต่อเนื่องนานกว่า 6 เดือน จนส่งผลกระทบต่อทั้งนายจ้างและแรงงานกว่า 20,000 ชีวิต พร้อมประกาศเดินเท้า ยื่นหนังสือแจ้งความเดือดร้อน และข้อเรียกร้องที่ต้องการให้เจ้าของโครงการ แสดงความชัดเจนในการเจรจากับบริษัทผู้รับเหมาหลัก เพื่อให้นำเงินที่ได้รับออกมาจ่ายค่างวดงานให้กับผู้รับเหมาไทย ก่อนที่สายป่านทางการเงินจะขาดจนต้องลอยแพแรงงานกว่า 20,000 คนนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันนี้ 18 ตุลาคม นายธวัชชัย สือทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ได้มอบหมายให้นายชัยพร แพรพิรมรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด เดินทางมายังบริเวณโค้งด้านหน้าโรงเรียนบุญจิตวิทยา ซึ่งเป็นจุดนัดรวมตัวของตัวแทนนายจ้างและแรงงานจาก 24 บริษัทผู้รับเหมาช่วงไทย ในการเดินเท้าไปยื่นหนังสือต่อผู้บริหารโครงการพลังงานสะอาด เพื่อร่วมเรียกร้องให้ผู้รับเหมาหลักจ่ายเงินงวด โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เผยว่าการเดินทางมาในวันนี้ก็เพื่อรับทราบปัญหา และรับข้อร้องทุกข์ของตัวแทนนายจ้างและแรงงานจาก 24 บริษัทผู้รับเหมาช่วงไทย เพื่อประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการหาทางช่วยเหลือแรงงานที่เดือดร้อน สำหรับขบวนมีผู้ร่วมเดินเท้ามากกว่า 3,000 คน มีทั้งผู้บริหารบริษัทรับเหมาช่วงและแรงงานที่พร้อมใจกันสวมใส่หมวก เซฟตี้ และเสื้อยูนิฟอร์มถือธงสัญลักษณ์ของแต่ละบริษัท รวมทั้งป้ายข้อความต่างๆ โดยเนื้อหาจดหมายซึ่งยื่นต่อผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี และผู้บริหารโครงการพลังงานสะอาด ระบุว่าปัจจุบันผู้รับเหมาช่วงไทยกำลังประสบปัญหาอย่างหนัก จากการที่ผู้รับเหมาหลักค้างชำระค่าจ้างก่อสร้าง แม้ว่าผู้รับเหมาช่วงได้ส่งมอบงานตามสัญญาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมีมูลค่าหลายพันล้านบาท และได้ส่งผลกระทบรุนแรงต่อสภาพคล่องทางการเงินของบริษัทผู้รับเหมาช่วง 100 กว่าราย และแรงงานกว่า 10,000 คน และยังได้มีการเรียกร้องให้ภาครัฐ และผู้ถือหุ้นทางอ้อมของเจ้าของโครงการ หาแนวทางที่มีประสิทธิภาพมากกว่าในการบรรเทาความเดือดร้อน และรักษาผลประโยชน์ของทุกฝ่ายเพื่อประคองให้โครงการดำเนินต่อไปได้ รวมทั้งขอให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง เกี่ยวกับสถานการณ์การค้างชำระค่าจ้างผู้รับเหมาช่วงในโครงการ และประเมินความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นต่อความสำเร็จของโครงการ และจัดหามาตรการช่วยเหลือเร่งด่วนสำหรับกลุ่มบริษัทผู้รับเหมาช่วง รวมถึงแรงงานที่ได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะการจัดตั้งกองทุนฉุกเฉิน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของแรงงานและครอบครัว ที่สำคัญยังขอให้มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเร่งรัดกระบวนการจ่ายค่าตอบแทนที่ค้างชำระ โดยอาจพิจารณาใช้มาตรการช่วยเหลือทางกฎหมายหากจำเป็น ท่านสามารถรับชมข่าวสาร สถานการณ์ต่างๆ จากตะวันออกทูเดย์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆ ที่เกิดขึ้น ที่รวดเร็วกระชับ ฉับไวครับ